สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วค่ะทุกคนในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของ DG1688G ค่ะทุกคนวันนี้พกทุนมา 1,000 บาทมาเล่นแมวนรกกันนะคะทุกคนตอนนี้เริ่มที่ bet 30 บาทก่อนเลยทุกคนค่ะ ไปตอนนี้ ยังได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าเท่ากับไม่ได้นะทุกคนนะ18 บาทก็ยังไงมาดีอะ เต็มช่องขนาดนี้โอ้โห ใบพัด ไปเพิ่ม bet แล้วก็เปิด auto ไปเลยครับน้องๆยังไง โอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้โอ้โหของจริงคูณ2เข้าไป 1,200 แรงมากโอ้โหแรงมากโอ้โหจึ้งมาก ปัว คูณ2เข้าไปอีก กูหมดคำจะพูด มาไม่ถึง2นาที1นาทีนิดๆเองนะเนี่ย 1,460 บาทรางวัลก้อนโตแตกแล้ว พกทุนมา1,000 เดียวเองนะทุกคนตอนนี้กำไร 1,393 บาท จะอยู่หรือว่าจะไปยังไงอะไร มาเริ่มเรื่อยๆเลยทุกคนนะ ใบพัดก็สวย มาเรื่อยๆเลยแม่โอเค ปุ้ง ปุ้ง โอ้โหไม่ลงว่ะ ตัวเค ลด bet ก่อนซื้อฟีเจอร์ซะหน่อย375 บาทไหม5 บาทนะคะทุกคน ทำไมเราไม่ฟ้องแต่เมื่อกี้วะเอาน่ามันเป็นการเสี่ยงโชคต้องลองดูโอเคโอเค คุยคนเดียวด้วยนะชนะการรางวัลหมุนฟรี10 ครั้งนะคะลัคกี้นิโกแมวนำโชคนั่นเองจ้า ในหน้าของ DG1688G เองค่ะทุกคน คูณตัวคูณลงเรื่อยๆนะทุกคนนะถ้าเป็นตัวแมวแล้วก็ตัวคูณเนี่ยนี่ไง มันก็จะแบบคูณให้นะทุกคนนะ เกือบได้ว่ะ เกือบได้เนื้อปลาแซลมอน คูณเข้าไปคูณเข้าไปกูไม่เห็นไม่เข้าสักตา เริ่มโมโหแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะทุกคน รางวัลรวมซื้อ 375ใช่ปะได้ 9 บาทแต่ทุกคนคิดดู คิดเอาแล้วกันนะลัคกี้ไม่ต้องไปซื้อให้มันมากมาย ถ้ามันจะเข้ามันก็เข้าเองแหละเนาะ ทุกคน ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ DG1688G นะคะพกมา 1,000 ได้กำไร 815 บาท ก็ถือว่าเท่านี้ก็โอเคอยู่ พอสมเหตุสมผลนะคะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปลงอะไรแบบนี้นะทุกคนก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ